สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูทรง รองทรงสั้นนะครับ ข้างบนผมใช้เป็นเบอร์8นะครับไถทิ้งเลยนะครับ ตอนแรกลูกค้าว่าจะเอา skinhead นะครับขอเปลี่ยนใจนะครับ เป็นรองทรงสั้นนะครับ ข้างบนลูกค้าบอกว่า ไว้สัก 2-3 เซนนะครับ ผมเลยใช้เบอร์8เลยนะครับ ไถทิ้งไปเลยนะครับ งานมันจะเร็วนะครับ รองทรงสั้นขึ้นด้วยเบอร์8เสร็จแล้วก็มาขึ้นหวีอย่างนี้นะครับ ตามคลิปนะครับ ใช้หวีขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ตัวจรก็จะเป็นเบอร์0นะครับ งานจะเนียนไม่เนียนก็อยู่ที่ เส้นผมลูกค้าด้วยนะครับ พอดีลูกค้าค่อนข้างจะ ผมก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับ ผมมันจะออกดำขาวดำขาวนะครับนี่ ก็จะมองงานมันอาจจะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับ ผมลูกค้ามันสีไม่เสมอนะครับ ก็ แลกเปลี่ยนเทคนิคนะครับ นี่ก็เอามาแบ่งปันนะครับ ว่าวิธีตัดรองทรงสั้นนะครับ ตัดง่ายๆนะครับ สำหรับ คนที่ค่อนข้างจะ วัยสัก 40 ขึ้นนะครับ จะชอบตัดทรงนี้นะครับ รองทรงสั้นนะครับ 40 50 ถึง 60อยู่ประมาณนี้ครับ ชอบตัดรองทรงสั้นนะครับ ต่อไปใช้เป็นเบอร์0นะครับ ไถขึ้น ขาวอยู่ประมาณสักกลางหูนะครับ ไถขาวไปเลยนะครับ ขึ้นกลางหูนะครับ แล้วเราก็จะมาใช้หวีเก็บนะครับ แต่ถ้าอยากให้เร็ว ผมแนะนำให้ใช้เบอร์รองเลยนะครับ สัก 0.5 นะครับ แล้วก็โยกฟันนะครับ ให้เป็นเบอร์1นะครับ ไถตามเก็บขอบนะครับ ตามนี้นะครับ มันจะเร็วกว่านะครับ แต่นี่ผม จะลองใช้หวีนะครับ ฝึกหวีกับเบอร์รองนะครับ ฝึกความ นิ่งของ มือนะครับ ในการใช้หวีนะครับ ตัดเบอร์รองบ่อยแล้วนะครับ ก็เลยลองตัดหวีดูบ้างนะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะกลับไปย้อมผมนะครับ วงจรครับ เบอร์0เลยนะครับ ไถ ขึ้นอยู่ประมาณสักหางคิ้วนะครับ ตัดง่ายๆเลยนะครับ วัย50บวกเนี่ยชอบตัดทรงนี้มากครับ วัย40ก็40บวกก็ตัดครับทรงนี้ครับ เพราะมันอากาศมันร้อนนะครับ ก็เลยพากันตัดรองทรงสั้นเยอะขึ้นเลยนะครับ นะครับใช้หวีเก็บแบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆไปเลยนะครับ แล้วก็มากันขอบด้านหน้าก็เสร็จเลยนะครับ ก็ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ตรงไหนไม่เนียนก็ใช้หวีเก็บนะครับ นะครับกันก็เสร็จเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม